อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับคลิปนี้ ปีนี้ของฟุตบอลยูโร 2024 มีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็อะไรบางอย่างที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับผมก็หยิบมาในคลิปแล้วกันคือ มันเป็นคู่ตรงข้ามแล้วกันนะครับถ้าเกิดผมนับเลขผิดหรือว่านับจำนวนผิดก็อย่าโกรธกันนะครับเพราะว่าเราเองก็ใช้การดูไม่ได้ไป search ข้อมูลหาเพิ่มเติมก่อนจะมาพูดคลิปนี้คือเราดูแล้วก็คิดมาก็ใส่เลยเดี๋ยวลืมในเรื่องของเรื่องนะครับก็ฝากให้ฝากแชร์เหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นในยูโรครั้งนี้ตั้งแต่ เริ่มแข่งขันมาเกิดเยอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันเกิดน้อยซึ่งที่ผ่านมาไอตัวอันหน้าที่เกิดเยอะเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกนะครับแต่พอกลับกันครั้งนี้มันเกิดขึ้นเยอะผมว่าเป็นค่านิยมใหม่ของฟุตบอลนะที่มันพอจะเข้าใจได้เรื่องด้วยของการมีเทคโนโลยีมีเรื่องของแท็กติกความละเอียดอ่อนใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยกำหนดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ในมุมมองผมคือ own goal หรือว่าการทำเข้าประตูตัวเอง มันเกิดขึ้นเยอะมากๆครับถ้าเกิดนับจากเกมล่าสุดถ้าเกิดนับลูกของเฟตองเกนที่โดน วอร์นี่ยิงแล้วมันเปลี่ยนทางเข้าอ่ะนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง own goal ที่กำลังจะแตะ10ลูกแล้วนะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับมันมี own goal เกิดขึ้นถึง10ลูกนี่มันมีอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแน่นอนนะครับก็เลยมามองขำๆว่าเอ้ยทำไม own goal มันเยอะจังแล้วจากเดิมเนี่ยที่ทุกๆรายการจะมีดาวซัลโวโพล่งขึ้นมา1รายการจะมีคนยิงเยอะๆโพล่งขึ้นมาสัก1คน แต่รอบนี้คนยิงเยอะสุดกลับเป็นนักเตะที่ตกชั้นตกรอบไปแล้วก็คือไอ้จอชมิคาตาเซ่ผมไม่รู้ว่าได้ search ข้อมูลเพิ่มว่าออกเสียงว่าจอชหรือว่าจอร์เจส แต่คือด้วยภาษามันคือจอชเนาะก็อาจจะเป็นจอชก็ได้แล้วกันก็คือขออนุญาตถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเห็นก็มีการให้ข้อมูลว่าเอ้ยเป็นชื่อที่ออกมาเหมือนกับนักบุญ จอชที่อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของจอร์เจียเขาก็เลยนับว่าจอชเอ้ยถ้าเป็นจอชเฉยๆไม่ใช่จอร์เจส ไม่รู้นะฮะแต่ที่ข้างหลังออกว่าบิกาตาเซ่แน่นอนนะครับก็ยิงไป3ลูกจากจุดโทษ2ลูกนะครับ ยังไม่มีใคร ยิงเยอะกว่าเขา ยิงเท่าเขาแต่ไม่มีใครยิงเยอะเท่าเขานะครับทีมชาติเยอรมนีที่ ยิงไปถึง10ลูกก็ยังไม่ได้มีใครยิงไป4ลูกนะครับมีทั้งฟูลครูไคฮาแวร์ส มีนู่นมีนี่จะมามูเซียล่าแต่ก็ยังไม่เกิน3ดังนั้นเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ มองไว้2ข้อครับ2เรื่องนะฮะข้อแรกครับที่คิดว่าไอ own goal มันเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ พวก striker ที่เป็นผู้ถูกคาดการณ์ว่าจะยิงเยอะเดมบัปปงเอ็มบัปเป้นู่นนี่นั่นมันไม่ยิงเพราะว่า ระบบ วินัยในเกมรับ มันชัดเจนมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยปีนู้นๆนะครับที่มีดาวซัลโวเก่งๆมิโรสลาฟโคลเซ่ในฟุตบอลโลกหรือว่าจะเป็น หลายต่อหลายคนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งวิทยาศาสตร์การกีฬา เรื่องของแท็กติกการใช้คอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีน้อยทำให้ระบบการยืนตำแหน่งการเล่นแบบหวือหวามันไม่ค่อยมีกลับกันนะครับหลายทีมเนี่ยเขาเริ่มจะแพ็คเน้นความรัดกุมไงอย่างน้อยไม่ได้ก็ไม่เสียทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นหุ่นยนต์หมดเลยนะครับมันก็ทำให้โอกาสเจาะเกมมันก็ยากมุมมองความคิดในการเข้าทำมันก็น้อยลงขนาดสเปนเองครับเจอคู่แข่งที่ เล่นเกมรับดีๆเขาเจาะได้ก็ยังไม่ได้เจาะจากการที่ ทำประตูของผู้เล่นคนเดียวคือจะเป็นการหลากหลายไปเรื่อยเลยนู่นนั่นนี่ จามิลลาเมาก็ยังยิงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าสาเหตุหนึ่งคือวินัยเกมรับมันดีขึ้นทำให้วิธีการยิงมันก็ยิงไปติดบล็อกยิงไปติดเซฟยิงไปติดนู่นติดนี่ก็เลยมีผลทำให้การยิงอัดเข้ามาในบล็อกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นประตูมากกว่าการพาบอลไปให้ถึงจุดที่จะยิงได้ง่ายที่สุดด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะลากโซโล่เดี่ยวกว่าจะผ่าน 3-4 ด่านไปยิงผ่านมือโกได้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากกว่าการที่จะอยู่ บนกรอบ 18 หลาอยู่ในพื้นที่ Fox in the Box ยิงเข้าไปก็มีโอกาสลุ้นฉลับลุ้นเปลี่ยนทางเข้าตัวนี้มากกว่าด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นมาก ข้อ 2 ครับที่ทำไมศูนย์หน้าหรือว่าผู้เล่นที่เป็นตัวความหวังในการยิงมักจะยิงไม่ได้ ก็ เพราะว่าเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับการดักล้ำหน้า VAR การใช้ Semi Automate การใช้ Stickle ไอตัวเครื่องที่มันแบบสั่นในฟุตบอลน่ะมันก็เห็นผลเยอะว่าการปฏิเสธการเข้าทำมันมีสูงมากสุดท้ายเนี่ยจาก play ที่ควรได้ประตูก็ถูกหยุดด้วยเทคโนโลยีแล้วหรือว่าบางครั้งพอเจอเทคโนโลยีเยอะหลายทีมเขาก็เริ่มที่จะใช้ผู้เล่นกองหน้าน้อยลงไม่ค่อยมีทีมไหนใช้3คนก็ไม่อัดนะครับส่วนใหญ่เก็บกองหน้าไว้เวลาทีมเสียเปรียบค่อยยัดลงไปปุ๊บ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 นะครับแต่เดิมๆก็คือลงมา1คนเพื่อแพ็กกลางเพื่อให้ทีมมันมี สมดุลในการครองบอลมากเป็นพิเศษซึ่งทุกทีมที่มาในรายการนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกสายครองบอลแม้กระทั่งทีมเล็กก็ยังชอบครองบอลเลยจอร์เจียเป็นต้นก็ได้หรือออสเตรียก็ได้คือบีบบอลจริงพอบีบปุ๊บเอาบอลกลับมาครองก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง ทุกทีมเป็นแบบนี้หมดเลยทำให้โอกาสการยิงประตูมันเกิดขึ้นน้อยครับแม้ว่า expect goal หรือว่าความเป็นไปได้ในการเกิดประตูขึ้นในครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้เฉลี่ยต่อเกมคือ2ประตูกว่าๆแต่กลับกัน เป็น2ประตูที่เกิดขึ้นจากหลากหลายคนไม่ใช่สไตรเกอร์ที่จะเป็น top scorer เป็น ดาวซัลโวได้ก็เดี๋ยวรอดูว่าตอนนี้คือผมอัดคลิปนี้ก่อนฮอลแลนด์เจอกับโรมาเนียก่อนออสเตรียเจอตุรกีก็ยังไม่มีผู้เล่นที่อยู่ทั้ง4ทีมนี้ที่แบบเป็นสไตรเกอร์จ๋าๆขึ้นมาแต่นั้นเนี่ยสถิติการยิงประตู ดาวซัลโวเนี่ยมันยังเปิดกว้างกับทุกทีมที่เข้ารอบอยู่ก็เดี๋ยวดูครับว่าทั้ง8ทีมในรอบต่อไปนี้มันจะ ยิงระเบิดระเบ้อกันขนาดไหน อ่ะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีความเกี่ยวข้องบ้างละกันเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมายิงกันในช่วงรอบ8ทีมมายิงกันเยอะๆหน่อยหรือว่าต้องยื้อถึงจุดโทษเหมือนเกมโปรตุเกสก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ